ที่จังหวัดยะลาที่ศาลาการประเรียนวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวาระครบ 15 วันปัณรสมวารพร้อมด้วยพระเทพวชิระนายกเจ้าคณะจังหวัดยะลาเจ้าอาวาสวัดเวรุวันเป็นประธานสงฆ์พระสงฆ์สมณศักดิ์สวดพระพุทธมนต์จำนวน 10 รูป และพระสงฆ์สวดธรรมคาถาจำนวน 4 รูปโดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาส่วนราชการภาคเอกชนตลอดจนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงความจงรักภักดีและความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง